สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นไฮไลท์สนุกๆจากไลฟ์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครอยากดูไลฟ์เต็ม เชิญคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ไป เจสมิรา อะไรต่อดีวะ เอ่อ อันนี้อะไรกัน สวย หนึ่ง โอเคโอเคสวยละสวยละละเจเจ ตาหน้าก็น่าจะเออกอดได้อยู่มา ไปไปไปสมิลาลูกเออยิงยิงยิง โอ้โหโคตรรัวโคตรรัวอ่ะฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้า what เมื่อกี้ดีๆชิบหาย จะเป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ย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 ขอขอขอนะขอละขอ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 นะขอนะขอนะขอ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  ขอเฮ้ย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 อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้เหี้ย วันของข้ามันมาถึงแล้วยังไงล่ะ โอ้โหเดี๋ยวนี้ด้วย ถ้าสูบไปได้เออก่อนอีกทีนึง ไอ้ ทิ้งทิ้ง โอ้โห ต้องพูดว่าโอ้โหจริงๆ อันนี้จะให้ใครดีวะ แต่ไปก่อนแล้วกันแจ็คแค่ สัตรีเจ็ดสุดยอด เชี่ยโคตรเฟี้ยว มาดิจะแพ้ได้ไงวะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าจะแพ้ได้ไง อยากรู้เหมือนกันว่าว่าจะแพ้ได้ไงอ่ะ อยากรู้เหมือนกันอ่ะครับ เชี่ยโคตรสุดยอด ถ้าเออกดมาด้วยเนี่ยจะดีมาก จะโลไปปะวะหนึ่ง สอง สาม สี่ สวย จบ อัพไปเลเวลแล้วก็ใส่ตัวใส่ตัวใส่ตัวอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอ้โหสุดยอด นึกภาพตัวเองแพ้ไม่ออกอะ ผมนึกไม่ออกจริงๆว่าจะแพ้ให้กับพวกคุณอย่างไร ผมบอกได้แค่นั้นผมไม่รู้จริงๆว่าจะแพ้ยังไง ฝ่ายตรงข้ามบอกมึงคิดไม่ออกใช่ไหมนี่ไง เดี๋ยวกูบอกให้คิดออก ไอ้มึงอย่าวาร์ปดิเออโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เพิ่งโม้ได้ไม่นานแต่มาแพ้มันก็ไม่ใช่นะ เหี้ยเพิ่งโม้ไปเมื่อกี้ ถ้าแพ้มานี่คือแบบ โคตรตอกหน้า สองสามสี่โอเค อัพเลย อัพอัพอัพใส่ตัวใส่ตัวอย่างเดียวทีนี้ ไม่จำเป็นต้อง roll หาอะไรละแค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็พอละไม่จำเป็นต้อง roll ละ ที่เหลือก็คือแบบ รอชนะใส่ตัวใส่ตัวใส่ Butcher ไป เพิ่มเพิ่มความถึก ไม่แต่ตอนนี้ขอ item ให้กูดีดิ ไม่มีอัพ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  อัพ ใส่ สวย Butcher ใส่อีกแล้ว ขาที่สองจุดหก อันนี้มาตรงนี้ก็มาตรงนี้ นี่เอามากันไว้ดีกว่านี่ อันนี้ เอ่อ เอ่อ เออกด ใช่ ใส่ไป ใส่ธนู แล้วก็เหลือแค่ไททันหรือเกราะ โอ้ทำไมรู้สึกว่าแบบ มันไม่แพ้แน่นอนนะ ถ้า ถ้าแพ้ก็คือแบบโกงโกงกูแล้วเออโกงกูแล้ว โอ้ฮัสติลเจ็ด แต่แค่นั้นว่ะ ว่ากูสู้ไหว รูเชอร์ อัพเวลอัพเวลอัพเวล เดี๋ยวพอแบบถึงเลเวลเก้าแล้วเงินพอที่จะเป็นเลเวลสิบอะคือแบบสุ่มไอ้อัพอัพให้หมดเลย พอถึงสิบเราจะแบบ พระเจ้า เราจะเป็นพระเจ้าเมื่อถึงเลเวลสิบ ตอนนี้เราเป็นแค่ demigod กึ่งพระเจ้า ตัวเรามีครบละเหลือแค่เลเวลที่ยังไม่ถึง ตอนนี้เราเป็น demigod อ่านาย นายจะจบแบบนี้ เอ้า นึกว่าไปแล้ว เฮ้ย มัน มันจะจริงเหรอ จะแพ้จริงเหรอเนี่ย เปลี่ยนตัวเปลี่ยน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  เปลี่ยนไว้ทีหลัง เอ่อชิบหายแล้ว ชิบหายจริงนะเนี่ย โอ้โห ได้อยู่นะ ต้องได้สิวะ ขนาดนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะ เออก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยถ้าไม่ได้เนี่ย ถ้าที่เจ็ดเลยนะเว้ย ต้องแบบ ใช้ทั้ง headliner ต้องใช้ทั้งดวงเพื่อเอา emblem เลยนะ มันจะไม่ได้จริงเหรอ แถมก็มีแบบโอ้โหสามดาวทั้งเออร์กอดทั้งซามิล่า สามดาวสี่ตัว มันจะไม่ได้ได้ยังไงวะ มันจะไม่ได้ได้ยังไง สวยโอเคได้ไททันกรุ๊ป ไม่ใช่ไททันกรุ๊ปสิ ปะวะ ไททันไททัน ไททันดีโซ เอ่อ เค ที เอ เอส คิว ไม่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 หนึ่งสองสาม ลบ โอ้โห มันจะตายเลยปะวะ ใส่ก่อนแล้วกัน เชี่ยกลัววะ กลัวมันจะตาย ขอละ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  ขออย่าให้เจอไอ้ไอ้นี่ก็พอ บอก เพิ่งกดเวน เฮ้ยอย่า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 ขอละขอละขอขอเถอะขอเถอะขอเถอะ สวยสวยสวยหน้าสวยสวยสวย สวยสวย อ่า โอ้โห โอ้โห ไว้เถอะไว้เถอะ ถ้าไม่ไหวก็ขอขออย่าตาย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 อย่าตายเถอะไอ้เชี่ย เออโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหยังไงตัดยังไงก็ต้องเจอว่ะ ยังไงก็ต้องเจอนะ เอ่อ รีโลเลยรีรีเลย ซื้ออะไรได้ซื้อก่อน ผมไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรวะ เชี่ย โอ้โห คิดไม่ออกเลย คิดคิดไม่ออกแล้วว่าจะชนะยังไง อ๋อขนาดทำขนาดนี้ยังได้ที่สองเหรอวะ ได้ที่สองจริงเหรอ เฮ้ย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 ทุกคนทุกคนเฮ้ยทุกคนทุกคนซาบิล่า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 เราเรา เรา ไอ้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยบ้าเปล่าโอ้โห เฮ้ยอยู่ๆก็ชนะ นี่ดูว่าจะแพ้แล้วนะอ่ะ อัพเวลมาก็ใส่เดี๋ยว ใส่ได้แค่ไอ้ดาวเดียวนึกว่ามันจะไม่มีผลอะไรมากเฮ้ยมันมีผลว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดสุดยอดทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือถ้าใครมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติม ก็กดคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ บ๊ายบาย